มาดูในส่วนของสภาพขั้ว สภาพขั้วนั้นเวลาเราคุยกันจะมีอยู่สองสภาพขั้วที่เราจะสื่อสารกันคือสภาพขั้วของพันธะ ครูก้องอาจจะพูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันมันบอบช้ำแสนสาหัสแล้วนะครับ จนมันแสดงอาการออกมาจนต้องพูดเบาๆนะครับ สภาพขั้วของ พันธะ กับสภาพขั้วของ อ่าขั้วของโมเลกุล สภาพขั้วนั้น นักเคมี สร้างมันขึ้นมา ให้มันมีทั้งขนาดของขั้ว ขนาดของสภาพขั้วและอะไรครับและทิศ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบูรณาการสภาพขั้วไปยัง วิทยาศาสตร์อีกแขนงหนึ่งเราก็อาจจะมองว่าสภาพขั้วนั้นเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็ได้เพราะว่ามันมีทั้งทิศและขนาดนะครับมันมีทั้งทิศและขนาดขนาดของสภาพขั้วหาจากไหนครับ ผลต่างของ อี เอ็น โอเคนะครับผลต่างของ อี เอ็น ส่วนทิศครับ ก็แล้วแต่หนูว่าจะกำหนดทิศไหนเป็นบวกเป็นลบกำหนดเอาที่โรงเรียนกำหนดไหนเป็นหัวลูกศรครับ มักจะกำหนดลบเป็น มันแล้วแต่นะแล้วแต่หนูจะกำหนดทางลบเป็น ทางลบเป็นหัวลูกศรก็ได้แล้วแต่แล้วแต่นะครับเอาละมาดูนิดหนึ่งครับสภาพขั้วของพันธะเป็นยังไง เรามีพันธะก็คือมีแขนอยู่ มันจะมีอะตอมคู่ร่วมพันธะอยู่ถูกไหมครับมีอะตอมคู่ร่วมพันธะอยู่ถ้าอะตอมคู่ร่วมพันธะเหมือนกัน ถ้าอะตอมคู่ร่วมพันธะเหมือนกันพันธะนี้ไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วเช่นอะไรครับเช่น คลอรีนกับคลอรีน อะไรอีกครับอะไรก็ได้ที่เหมือนกันหรือพันธะ C C L เอ่อ C C ก็ไม่มีขั้วเหตุผลเพราะอะไรครับ อี เอ็น ของ ซี แอล กับ อี เอ็น ของ ซี แอล เท่ากันไหมเท่ากันแล้ว อี เอ็น ของ C กับ อี เอ็น ของ C เท่ากันไหม อ่ะทบทวนนิดหนึ่ง อี เอ็น คืออะไรนะครับ ค่าที่แสดงถึงความสามารถในการดึงอิเล็กตรอน ดึงอิเล็กตรอนนะครับ ไม่ไม่ใช่รับนะถ้ารับนั้นต้องไปนู่นเลย อี เอ นะครับถ้า อี เอ็น นี้คือความสามารถในการดึงในเมื่อมันดึงอิเล็กตรอนเท่าๆกันเราก็จะมองแบบง่ายๆว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางของ พันธะ อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนี้ไม่ได้โอนเอ็นไปทางไหนไม่ได้มาทางขวาไม่ได้มาทางซ้ายมันอยู่ตรงกลางงั้นพันธะนี้ก็ไม่มีการ การเขาเรียกอะไรอ่ะ การกระจายตัวของอิเล็กตรอนสองตัวนี้ก็อยู่บริเวณตรงกลาง นะครับหรือกระจายตัวแบบสม่ำเสมอไม่ได้วิ่งไปอยู่ทางใดทางหนึ่งมากเกินไปอย่างนี้ไม่มีขั้ว แต่ถ้า แต่ถ้า แต่ถ้าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนั้นไม่เหมือนกัน สี่เหลี่ยมกับวงกลม อย่างนี้พันธะมีขั้ว พันธะมีขั้ว ยกตัวอย่างครับเอา เอาอะไรเดีย เอาคาร์บอนกับ F แล้วกันฟลูออรีน อี เอ็น ใครมากกว่าครับฟลูออรีนมากกว่า อี เอ็น สูงกว่าประมาณเท่าไหร่นะสี่ประมาณนั้นนี่ครูก็ใช้ค่าประมาณที่เคยให้มันนั้นนะครับแล้ว C E N เอ่อ อี เอ็น ประมาณเท่าไหร่ครับ C ประมาณเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า ไหม สองจุดห้า งั้นอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะจะโคจรหรือจะกระจายตัวอยู่ฝั่งไหนหนาแน่นกว่าครับ ฝั่งฟลูออรีนเพราะว่าฟลูออรีนมันดึงอิเล็กตรอนดีกว่างั้นอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนี้ก็จะโคจรแล้วมีความหนาแน่นของการกระจายตัวอยู่ใกล้อะตอมฟลูออรีนมากกว่าเลยทำให้ทางฟลูออรีนนั้นมีสภาพขั้วเป็นลบหน่อยๆอันนี้อ่านว่าเดลต้าลบก็คือลบหน่อยๆนะครับและทางนี้ก็จะมีสภาพขั้วเป็นบวกหน่อยๆปกตินิยมเขียนที่พันธะนะครับแต่ตรงนี้มันมันเต็มเอียดแล้วมันเขียนยัดไม่ลง เดลต้าลบเดลต้าบวกเพราะฉะนั้นเขียนลูกศรของสภาพขั้วเป็นไงครับ อย่างนี้โอเคไหมครับ โอเคนะ ฐานนะครับงั้นสภาพขั้วของพันธะง่ายนิดเดียวถ้าพันธะนั้นอะตอมคู่ร่วมพันธะเหมือนกันพันธะนั้นมีขั้วไหมไม่มีแต่ถ้าพันธะนั้นอะตอมคู่ร่วมพันธะไม่เหมือนกันพันธะนั้นมีขั้วไหมมีขั้วนี่คือสภาพขั้วของพันธะ และสภาพขั้วของโมเลกุลล่ะ สภาพขั้วของโมเลกุลเป็น สภาพขั้วลับ สภาพขั้วลับ ลับแปลว่ารวมกันแบบเวกเตอร์นะครับ ของอะไรครับของ สภาพขั้ว ของ พันธะ ทั้งหมด ใน โมเลกุล ยกตัวอย่างน้ำ ยกตัวอย่างน้ำ ออกซิเจนกับไฮโดรเจนใครมี เอ็น สูงกว่าครับ ออกซิเจน งั้นเดลต้าลบเดลต้าบวก เดลต้าลบเดลต้าบวกหนูรวมเวกเตอร์ได้ไหมครับ อืม งั้นเดลต้าลบอยู่ทางออกซิเจนแล้วเดลต้าบวกอยู่ นี่คือสภาพขั้วลับ นะครับสภาพขั้วลับแต่ถ้าเรามานั่งหาสภาพขั้วลับอย่างนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่ดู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 ใช้ซับผิด <coughs> ขอโทษครับ ถ้าเรามาหาสภาพขั้วลับแบบเวกเตอร์ทุกครั้งในการวิเคราะห์ว่าโมเลกุลนั้นมีขั้วหรือไม่มีขั้วมันอาจจะไม่ทันการในการวิเคราะห์โจทย์นั้นๆครูก้องถามนิดหนึ่งหนูตอบครูก้องได้ว่าน้ำมันมีขั้วถูกไหมครับครูก้องถามนิดหนึ่งครับ แล้วเอ่อ ซี โอ สอง มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม มีขั้วไหมครับ อ่าครูก้องถามพันธะมีขั้วไหม อย่างนี้ใช่ไหมเพราะ O มี E N สูงกว่า C ถูกไหมครับ อ่า แล้วสภาพขั้วของโมเลกุลเป็นไงครับ เดลต้า E N ระหว่าง C O เดลต้า E N ระหว่าง C O เท่ากันไหม นั่นคือขนาดของขั้วเท่ากันทิศตรงกัน หักล้างกันหมดไหม ในโมเลกุล ซี โอ สอง นั้นสภาพขั้วของพันธะ มีแต่ว่าสภาพขั้วของโมเลกุลเป็นไงครับไม่มีขั้ว แต่ถ้าหนูมานั่งดูอย่างนี้ทุกครั้งมันเสียเวลาวิธีการครับ จำครับ ครูก้องมีเทคนิคให้จำ การวิเคราะห์ ว่าโมเลกุล มันมีขั้ว หรือไม่มีขั้ว ดูยังไงโมเลกุลนะครับไม่ใช่พันธะนะ ไปอีกหน้าหนึ่งเลยครับเพราะว่าหน้านี้เขียนไปแล้วเดี๋ยวไม่พอการวิเคราะห์ว่าโมเลกุลมีขั้วหรือไม่มีขั้วให้วิเคราะห์ดังนี้ครับ หนึ่ง ให้เริ่มจาก เขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสก่อน หนูต้องเขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสก่อน เอาละ เมื่อเขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสแล้วไปดูที่อะตอมกลาง ไปดูที่อะตอมกลาง ถ้าอะตอมกลางมีโลนแพร์ มีโลนแพร์ตอบไปเลยครับว่ามีขั้ว โมเลตรงนี้สภาพขั้วของโมเลกุลนะน้องไม่ใช่สภาพขั้วของพันธะนะ โมเลกุลมีขั้วแต่ถ้าอะตอมกลางไม่มีโลนแพร์ยังตอบไม่ได้ครับ ยังตอบไม่ได้ต้องไปดูอะไรต่อ ต้องไปดูอะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลาง ไปดูอะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลาง ไปดูว่าอะตอมที่ล้อมล้อมล้อมรอบอะตอมกลางเหมือนกันหมดไหม ถ้าเหมือนกันหมด เหมือนกันหมดตอบไปเลยครับว่าโมเลกุลนั้นไม่มีขั้ว แต่ถ้าอะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลางไม่เหมือนกันหมด เหมือนกันไม่หมดตอนนี้วะ เหมือนกันไม่หมด หนูอย่าเพิ่งตอบว่ามีขั้วนะมันยังตอบไม่ได้หนูต้องไปดูลักษณะการไม่เหมือนกัน ต้องไปดูลักษณะการไม่เหมือน ลักษณะการไม่เหมือนจะมีอยู่สองแบบครับตอนนี้ถ้าใครยังสร้างภาพไม่ได้ตามมาก่อนนะลักษณะการไม่เหมือนมีอยู่สองแบบครับคือ เหมือนกันแบบคู่กับเหมือนกันแบบคี่ นะครับอ๋อโทษทีไม่เหมือนลักษณะการไม่เหมือนดูว่าไม่เหมือนแบบคู่หรือไม่เหมือนแบบคี่นะครับถ้าไม่เหมือนแบบคู่ หนูตอบไปเลยครับเอ้ยโทษทีไม่เหมือนแบบคี่ หนูตอบไปเลยครับว่าโมเลกุลนั้นมีขั้ว แต่ถ้าไม่เหมือนแบบคู่ หนูยังตอบไม่ได้ นะครับหนูต้องมาดูต่ออีกครับ ไม่เหมือนแบบคู่ หนูต้องดูลักษณะคู่ครับ ถ้าลักษณะคู่นั้น คู่ตรงข้าม หนูตอบว่าโมเลกุลนั้นไม่มีขั้ว แต่ถ้าลักษณะคู่นั้นอยู่ฝั่งเดียวกัน ตอบไปเลยครับว่ามีขั้ว นี่คือขั้นตอนที่สามารถสรุปให้ได้ ในตอนนี้ว่าดูยังไงว่าโมเลกุลนั้นมีขั้วหรือไม่มีขั้วโดยไม่ต้องไปนั่งวาดเวกเตอร์หาสภาพขั้วลับอยู่ นะครับเอาเลคเชอร์ก่อนเดี๋ยวอธิบาย เอาละครับมาดูครับ ตอนแรกไปดูที่อะไรก่อนนะครับว่าโมเลกุลนั้นมีขั้วหรือไม่มีขั้ว อะตอมกลาง ขั้วขั้วขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ งั้น ครูก้องมี เอ็น เอช สาม แอมโมเนียมี N แล้วก็มี H ตอนวาดสูตรโครงสร้างลิวอิสไม่จำเป็นต้องไปคำนึงถึงรูปร่างนะครับ แขน match ไหม อะตอม match แล้วรับสาม ครับครับครับ เอาละ มี lone pair ไหมคะ งั้นโมเลกุลนี้มีขั้วไหม มีขั้ว โอเคไหมครับ อือฮึ อ่าครูก้องถาม เอช ซี เอ็น เอช ซี เอ็น อะตอมกลางคืออะไรครับ ล้อมรอบด้วยไฮโดรเจนกับ กี่แขนหนึ่งแขน แขน match หรือยัง รับสี่สร้างสี่อะตอมกลางหรือ lone pair เท่าไหร่ครับปกติ เออปกติครับว่ามีวอลเลนซ์สี่ตัวใช่ไหมเอาไปสร้างแขนสี่แขนเหลือ lone pair ไหม ตอบเลยไหมครับว่าไม่มีขั้วหรือมีขั้วยังต้องไปดูอะไรครับถ้าไม่มี lone pair ต้องไปดูอะตอมที่รอบรอบอะตอมกลาง ถูกไหมครับมันเหมือนกันหมดไหม มันเหมือนกันทั้งหมดไหมไม่ เพราะว่ามันมีทั้ง N แล้วก็ทั้งไฮโดรเจนงั้นมันไม่เหมือนกันทั้งหมดนั้นตอบทันทีว่ามีขั้วถูกไหมครับ ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวใหม่นะเอาใหม่นะ ยังตอบไม่ได้ต้องไปดูอะไรครับ มันเหมือนกันไม่หมดต้องมาดูลักษณะการไม่เหมือนมันไม่เหมือนแบบคี่หรือไม่เหมือนแบบคู่ครับเนี่ย ไฮโดรเจนกี่ตัว คี่ไนโตรเจนกี่ตัว ตัวเดียวดูอะตอมดูอะตอม คี่ไหม คี่ นี่ถ้าไม่เหมือนแบบคู่ต้องแบบนี้นี่ถ้าไม่เหมือนแบบคู่ ถ้าไม่เหมือนแบบคู่เช่นอย่างนี้อ่าฮะ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่เหมือนแบบคู่ อย่างนี้เรียกว่าไม่เหมือนแบบอะไรครับเนี่ยอ่ะ ถ้ากูก้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้ไม่เหมือนแบบอะไรครับแบบคี่อ่า นะครับ นี่คี่ นี่คู่ นี่ นี่นี่คู่ นี่คู่ อย่างนี้เราคุยกันในห้องเราว่าอย่างนี้คือไม่เหมือนแบบคู่อย่างนี้ไม่เหมือนแบบคี่ แล้วอย่างนี้ไม่เหมือนแบบคู่ไม่เหมือนแบบคี่ไม่เหมือนแบบคี่มีขั้วหรือไม่มีขั้ว มีไหมมีขั้ว เนี่ย เนี่ยเขียนอยู่นี้ไม่เหมือนแบบไม่เหมือนแบบคี่นี่มีขั้วไหม มีไม่เหมือนแบบคี่มีขั้ว งั้นโมเลกุล เอช ซี เอ็น มีขั้วไหม มีขั้ว อ้าว ยากไหม ไม่ยากเนาะต่อไปครับเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เบอร์ตัวไหนดีวะ เอาตัวไหนดีวะ เอ่อ ซี ซี แอล สี่ มีคู่ไม่มีขั้วหรือไม่มีขั้วครับ วาดสู่โครงสร้างลิวอิส หนึ่งแขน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  อะตอมกลางโลนแพร์เหลือเท่าไหร่คะ เหลือไหมโลนแพร์ไม่เหลือโลนแพร์อะตอมกลางไม่เหลือโลนแพร์อย่าเพิ่งตอบว่ามีขั้วไม่มีขั้วต้องไปดูอะไรครับอะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลาง เหมือนกันหมดไหม เหมือนกันหมดตอบได้ทันทีว่าไม่มีขั้ว ไม่มีขั้ว ทันไหมคะ ทันนะครับ ต่อไป ถ้าครูก้องมี ซี ซี แอล สาม F ครับ C แล้วก็ ซี แอล ซี แอล ซี แอล F หนึ่งแขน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 แล้วอะตอมกลางเหลือโลนแพร์ไหม ไม่เหลืออะตอมกลางไม่เหลือโลนแพร์ถูกไหมครับเพราะว่าปกติมันมีสี่ตัวเอาไปสร้างแขนสี่แขนก็หมด ในที่นี้อะตอมกลางไม่ไม่เหลือโลนแพร์ต้องไปดูที่อะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลางเหมือนกันหมดไหม ไม่หมดและไม่เหมือนแบบไหน แบบคี่นะครับอย่างนี้อ่าแบบคี่ เนี่ยคี่เนี่ยคี่คี่ก็ตอบทันทีว่ามีขั้ว ต่อไปอะไรนะจ๊ะ น้องปูน้องปูอยู่อีกเหรอคะ C C L สอง F สอง มีขั้วหรือไม่มีขั้วครับ เอาละถ้าครูก้องเขียนสูตรโครงสร้างอย่างนี้
ไม่มี
มี อย่างนี้มีขั้วไหมอย่างเงี้ย อะตอมกลางเหลือโลนแพร์ไหมคะ อะตอมกลางไม่เหลือโลนแพร์ถูกไหมครับงั้นต้องดูที่อะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลางเหมือนกันหมดไหม เหมือนกัน ไม่เหมือนกันทั้งหมดถูกไหมครับ เหมือนกันไม่หมดทุกทีเหมือนกันไม่หมดถูกไหมครับแล้วก็ต้องดูว่าลักษณะไม่เหมือนแบบไหนครับ แล้วคู่ของมันอยู่ฝั่งเดียวกันหรือตรงข้ามครับเนี่ย อันนี้คู่แต่ฝั่งเดียวกันถูกไหมครับ มีขั้วหรือไม่มีขั้วครับ เออมีขั้ว ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับสูตรโครงสร้างมันขึ้นอยู่กับโครงสร้างของโมเลกุลเพราะว่า ซี ซี แอล สอง เอฟ สอง ที่เขียนตรงนี้เป็นแค่สูตรโมเลกุลทีนี้สูตรโมเลกุลนี้อาจจะมีโครงสร้างเป็นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย โมเลกุลนี้เป็นโมเลกุล ซี ซี แอล สอง เอฟ สอง ไหมข้างล่าง แล้วข้างบนเป็น ซี ซี แอล สอง เอฟ สอง ไหม ทั้งสองโมเลกุลนี้สูตรโมเลกุลเหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างเป็นไงครับต่างกัน มันมีสูตรโมเลกุลเหมือนกันก็จริงแต่โครงสร้างมันต่างกันอะไรก็ตามที่โครงสร้างต่างกันมันเหมือนปรัชญาโครงสร้างหนูต่างกันกับเพื่อนหนูเหมือนเพื่อนไหม ไม่เหมือนอะไรก็ตามโครงสร้างต่างกันถึงแม้จะมีชื่อเรื่องเหมือนกันมันก็ต่างกัน ลักษณะนี้อะตอมกลางเหลือโลนแพร์ไหม ไม่เหลือต้องไปดูอะตอมที่รอบล้อมอะตอมกลางซึ่งเหมือนกันหมดไหมครับ เหมือนกันไม่หมดและมันแบบไหนครับเนี่ยไม่เหมือนแบบคู่แล้วคู่เป็นไงครับคู่ตรงข้าม คู่ตรงข้าม คู่ตรงข้ามแสดงว่าโมเลกุลนี้มีขั้วหรือไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าโมเลกุล ซี ซี แอล สอง เอฟ สอง มีขั้วหรือไม่มีขั้วหนูตอบได้ว่ามันอาจจะมีขั้วหรือไม่มีขั้วก็ได้ขึ้นอยู่กับโครงสร้างโมเลกุล โอเคนะครับ แล้วถ้าหนูอยากจะบรรยายว่าแบบไหนมีขั้วหนูก็วาดให้เขาดูไปแบบไหนไม่มีขั้วหนูก็วาดให้เขาดูไป โอเคนะครับ